สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้สบายดีใช่ไหมครับ
โอ้สวัสดีอย่างมากเลยครับ มาเจอพี่นี่ต้องให้แข็งแรงเลยครับ
โอ้โห เลยครับอืมเมื่อเช้าออกกำลังกายยังครับ
ครับ โอ้แน่นอนครับ สักครึ่งชั่วโมงครับ อย่างน้อยครับ
เลยครับอืม ก็วันนี้ก็มีคำถามสั้นๆมาถามอาจารย์ครับ
ครับ เชิญเลยครับ
พอพอสามหกเขามีไว้ทำไมครับอาจารย์
เอ่อพอสำเภาพอพานสามหกเนี่ยมีไว้ในกรณีที่ยื่นแบบ ในการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม ไอตัวนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดจากในกรณีที่บริการที่เกิดขึ้นในต่างประเทศแล้วมาใช้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ คนจ่ายเงินที่ที่มาใช้บริการเนี่ย นะครับก็มีหน้าที่นะครับต้องส่งไอ้พพ สามหกที่ว่าเนี่ยทีนี้พพสามหกที่ว่าเนี่ยนะครับเวลานำส่งมันเกิดในเดือนไหนเนี่ย มันก็นำส่งไม่เกินวันที่สิบห้าของเดือนถัดไป พอเรานำส่งวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปปุ๊บใบเสร็จที่ทางกรมสรรพากรเขาออกให้เนี่ยมันจะเป็นวันที่ของเดือนถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่จะเอาภาษีซื้อมาใช้เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าวันวันของเวลาเนี่ยที่ tax point ของพพสามหกมันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นของเดือนที่ตามใบเสร็จรับเงินที่ระบุวันเดือนของใบกำกับภาษีที่เป็นพพสามหกเกิดขึ้นมา ผู้ที่นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย อาจจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับรับจ้างเขียนแบบเข้าเกณฑ์หรือเป็นนิติบุคคลนะครับเขียนแบบโรงงานอุตสาหกรรมแบบเครื่องจักรต่างๆที่ต้องจ่ายไอ้ตัวค่าบริการประเภทนี้ออกไปนอกประเทศเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ ยื่นและนำส่งพพสามหกขณะเดียวกันเนี่ย ผู้เสียภาษีตรงนี้ก็สามารถใช้พพสามหกเป็นภาษีซื้อของตัวเองได้นะครับซึ่งภาษีซื้อของตัวเองเนี่ยสามารถมาหักกับภาษีขายได้ในปีและเดือนของภาษีนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผู้เสียภาษีก็ต้องทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่นำส่งเนี่ยจะยุ่งละ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยแต่พอตรงนี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยอยากให้คุณไปเช็คอีกตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับเรื่อง เขาเรียกว่าพงดห้าสี่ครับเรื่องหักหน้าที่จ่ายเนี่ยมันจะไปควบคู่กันนะครับบางครั้งเนี่ยพงดห้าสี่เป็นการที่จะหักหน้าที่จ่ายนะครับในตามมาตราเจ็ดสิบนะครับว่านิติบุคคลนะจ่ายเงินไปต่างประเทศเนี่ยคุณจะต้องมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายเพราะฉะนั้นภาษีหักหน้าที่จ่ายปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะหักในเรท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและนำส่งก็ต้องไปดูว่าประเภทเงินได้เนี่ย ต้องนำส่งแบบไหน ทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ต้องเช็คดูด้วยนะครับพอมีตามมาตราเจ็ดสิบเนี่ยคุณต้องไปเช็คอีกตัวหนึ่งครับภาษีซ้อนนะครับอนุสัญญาภาษีซ้อนระหว่างประเทศไทยกับประเทศที่คุณจ่ายเงินไปเนี่ยว่ามีอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยได้กำหนดกฎเกณฑ์อัตราในการหักหน้าที่จ่ายไว้เนี่ยจำนวนเท่าไหร่คุณเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีนะคุณก็จะต้องทำไมครับจะต้องมีการปฏิบัตินะครับตามอนุสัญญาภาษีซ้อนนะครับว่าคุณจะต้องหักและนำส่งในอัตราเท่าไหร่อันนี้ไปเปิดเช็คดูได้เลยครับอนุสัญญาภาษีซ้อนขอบคุณมากสวัสดีครับ
เยี่ยมเยี่ยม